สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสส.เต้แจงปมแตกหักอัจฉริยะแนะควรไปขอโทษแม่แตงโมเมื่อเวลา 9:45 น.วันที่ 15 มิถุนายน 2565 ที่รัฐสภานายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลกล่าวถึงปัญหาการทำคดีกับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ในคดีการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดาว่าในวันนี้ 15 มิถุนายนนางพนิดาศิรยุทธโยธินแม่ของแตงโมนิดาพร้อมด้วยรองหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลได้เดินทางไปยื่นขอให้ศาลไต่สวนยกเลิกหนังสือมอบอำนาจการฟ้องคดีของนายอัจฉริยะแล้วหลังจากที่นายอัจฉริยะเข้ามาทำคดีและยื่นฟ้องในคดีฆาตกรรมเพื่อเอาผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 288 และ 289 ซึ่งแตกต่างจากพยานหลักฐานที่มีอยู่สามารถเอาผิดได้เพียงฐานทำร้ายร่างกายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 290 เท่านั้นนายมงคลกิจกล่าวต่อว่าทำให้เกิดข้อกังวลหากฟ้องในข้อหาที่สูงเกินกว่าพยานหลักฐานอาจจะทำให้คดีถูกยกฟ้องไปทั้งหมดได้ทำให้นางพนิดามีเจตจำนงที่จะไม่ฟ้องฆาตกรรมตามความเห็นของนายอัจฉริยะแต่ต้องการเริ่มทำคดีด้วยคดีทำร้ายร่างกายก่อนส่วนตัวเห็นว่าการเริ่มฟ้องจากคดีทำร้ายร่างกายแม้จะมีโทษต่ำกว่าคดีฆาตกรรมแต่ก็สูงกว่าคดีประมาทที่พนักงานสอบสวนมีความเห็นไว้และถ้าหากฟ้องในคดีทำร้ายร่างกายแล้วหากสามารถนำสืบได้ว่าเป็นการฆาตกรรมก็สามารถเพิ่มโทษได้อีกซึ่งเรื่องนี้นายชนบทสุภศรีอดีตผู้พิพากษาที่จะเข้ามาทำคดีนี้ต่อให้ความเห็นไว้ว่าการเริ่มฟ้องคดีจากการทำร้ายร่างกายไปสู่คดีฆาตกรรมสามารถแก้ไขคำฟ้องได้ในภายหลังและการเริ่มฟ้องในคดีทำร้ายร่างกายก่อนเป็นการป้องกันการถูกฟ้องกลับกรณีเป็นการกล่าวหาเกินจริงด้วยรวมถึงยังช่วยป้องกันการถูกฟ้องในภายหลังนายมงคลกิจกล่าวด้วยว่านายอัจฉริยะไม่ควรกระทำเรื่องนี้ไปโดยพละการและควรไปขอโทษนางพนิดาเพราะนางพนิดาเป็นผู้เสียหายเพียงคนเดียวในคดีนี้ส่วนตัวมองว่านายอัจฉริยะไม่ใช่พ่อของคุณแตงโมส่วนทนายชนบทที่จะตั้งมานั้นมีความเกี่ยวพันเพราะเป็นเพื่อนของคุณพ่อคุณแตงโมยืนยันว่าหลังจากนี้เมื่อไม่มีนายอัจฉริยะเข้ามาเกี่ยวข้องกับการดำเนินคดีก็ไม่ส่งผลกระทบต่อการค้นหาพยานหลักฐานเพราะพยานหลักฐานที่นายอัจฉริยะมีเป็นพยานเดียวกันทั้งหมดที่พรรคไทยศรีวิไลมีและหลายพยานหลักฐานเช่นกล้องวงจรปิดต่างๆนายอัจฉริยะก็ได้ไปจากตนทั้งสิ้นเช่นเดียวกับพยานหลักฐานที่นายอัจฉริยะอ้างว่าสามารถเชื่อมโยงไปยังคดีฆาตกรรมได้แต่หลักฐานดังกล่าวจะต้องมีหน่วยงานรับรองไม่เช่นนั้นจะเป็นพยานหลักฐานเท็จนายมงคลกิจเปิดเผยด้วยว่าขณะนี้พรรคไทยศรีวิไลได้ข้อมูลหลักฐานเกี่ยวกับมือถือของคุณแตงโมทั้งหมดแล้วทั้งรูปถ่ายคลิปและข้อมูล GPS ส่วนผ้าคาดเอวสีขาวซึ่งอยู่ที่บางแจ๊กและได้มีการส่งให้คณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนวุฒิสภาขณะนี้ได้ส่งเรื่องและหลักฐานดังกล่าวไปยังกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ของกระทรวงยุติธรรมแล้ว โดยนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมอบหมายให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ตรวจพิสูจน์หลักฐานดังกล่าวแล้วเพื่อหา DNA ที่อยู่ในผ้าคาดเอวดังกล่าวเป็นของใครเพราะขณะนี้ทราบว่าเลือดที่อยู่ในผ้าดังกล่าวเป็นเลือดมนุษย์ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ